สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำวันนี้แล้วนะครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคิงคัพที่รอคอยนะครับครั้งที่ สี่สิบเก้า ทีมชาติไทยของเรานะครับเข้าไปเจอศึกหนักอย่างทีมชาติอิรักที่เอาชนะของ ทีมชาติอินเดียมานะครับสำหรับการดวลจุดโทษกันนะครับสำหรับคู่นี้โดยทีมชาติไทยของเรานะครับชนะทีมชาติเลบานอนไปหวุดหวิดเหมือนกันสองประตูต่อหนึ่งโดย ธีรศิลป์แดงดาของเราเป็นฮีโร่โขกประตูชัยทำให้ไทยชนะเลบานอนไปสองประตูต่อหนึ่งเข้าชิงเจอกับอิรักมาดูความพร้อมของทีมชาติไทยของเรานะครับความพร้อมของทีมชาติไทยของเราต้องบอกว่าพร้อมมากๆโดยไม่มีอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นนะครับโดยมาโน่วันนี้นะครับ มาโน่วันนี้น่าจะเพิ่มแท็กติกนิดหน่อยนะครับใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในจุดที่ยังขาดหายไปในเกมแรกที่ชนะเลบานอนไป โดยมาโน่โพกิ้งนะครับอาจจะเพิ่มแท็กติกนิดหน่อยนะครับแต่รายชื่อตัวผู้เล่น แอดมินคิดว่ามาโน่น่าจะ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นที่ลงไปในนัดแรกนะครับก็ถือว่าทำผลงานโดยรวมก็ ยังพอทำผลงานได้อย่างดีอยู่นะครับแต่อาจจะมี แทรกบ้างนะครับโดย แอดมินนะครับอยากจะเห็นนะครับเบนจามินเดวิสนะครับ ที่จะได้สอดแทรกเข้ามานะครับเพราะว่าอยากเห็นผลงานของ น้องเขานะครับเบนจามินนะครับที่เรียกตัวมาติดแทน ชนาธิปนะครับแต่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับโค้ชเฮดโค้ชใหญ่ของเรานะครับก็คือมาโน่นะครับ ว่าจะส่งลงในนาทีไหนหรือดูจากรูปเกมนะครับต้องขึ้นอยู่กับรูปเกมนะครับว่า ทีมชาติไทยเราจะ ทำได้ดี กว่าทีมชาติอิรักหรือเปล่าหรือจะตกเป็นรองนะครับในการแก้เกม อาจจะมีการส่งเบนจามินเดวิสนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเห็น ฟอร์มของน้องเขานะครับที่มาโน่เรียกมาแทนชนาธิปนะครับอันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะครับว่าจะต้อง เก่งเท่ากันหรือนะครับมีจุดเด่นคล้ายๆกันนะครับต้องบอกว่า มาช่วยทีมชาติไทยของเรานะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับคว้า แชมป์นะครับถ้วยบอลนี้นะครับถ้วยบอลคิงคัพนะครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายสมัยเลยนะครับต้องบอกว่า ปีก่อนนี้ก็ชวดแชมป์ไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับก็นำทีมโดยมาโน่โพกิ้งเนี่ยแหละครับที่ปีก่อนนี้นะครับแต่ก็ ยังไม่ได้แชมป์นะครับปีนี้นะครับเข้าชิงต้องบอกว่ารอเชียร์รอชมกันนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวี ในค่ำคืนนี้ยังไงรอเชียร์รอชมส่งกำลังใจให้กับนักเตะไทยของเราคว้าแชมป์ คิงคัพมาครองให้ได้นะครับใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ